ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์
ครับ มากเลยทุกรอบตัวเลยไม่แค่รอบตัวเลยอ่ะจริง
อ่า ค่ะ และอย่างนี้ถ้าเราไปเจอสถานการณ์ที่ยากๆ รู้สึกต่อรองได้ยากจังอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราต้องทำยังไงดีคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าการเจรจาต่อรองที่ยากเนี่ย ยากเพราะอะไรต้องถามก่อน
ค่ะ อ่า
เรายากเพราะคนไหม
อ่า สมมติถ้าเป็นคน
ถ้าเราเจอคนที่ยากก่อนนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสไลด์ก่อนว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
จะมีสไลด์มาบอกว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะปุ๊บแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เราเราจะให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวเรามีสไลด์มาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อาจารย์ก็เตรียมมา
เราเราจะบอกกันว่าคือความยากของการเจรจาต่อรองเนี่ย เราแบ่งคนยากเป็นห้าประเภท
ค่ะ
นะห้าประเภท อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวมีในคอร์สออนไลน์ด้วยนะ
อ่า
ให้ไปดาวน์โหลดได้เลย
ค่ะ
มีในหนังสือด้วยอ่ะ
อืม
นะคนที่หนึ่งคือเรื่องเยอะ เคยเจอคนแบบนี้ไหมเออเออคุณแตงกวาครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมเสนอให้เป็นไงเออดีนะแต่แตงกวาว่าแต่
ค่ะ อ่า เงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องเยอะค่ะ
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ ขนาดให้สิ่งที่ดีที่สุดนะโอ้นี่นะลิปสติกที่ดีมากเลยนะเป็นระดับแบบดาราฮอลลีวูดแสดงเลยนะเออแตงกวาก็ชอบนะ
อืม อืม
แต่
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีแต่อยู่เสมอ
นะ มีแต่อยู่เสมอโอเคไหมวิธีแก้ก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เราถามความต้องการที่แท้จริงของเขาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแตงกวาต้องการอะไรกันแน่เอาต้องการลิปสติกสีนี้นะเออแบบเป็นลิปกลอสลิปอะไรก็แล้วว่ามาแล้วก็เก็บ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 รายละเอียดแล้วเราเสนอ
อืม ค่ะ
แล้วเราค่อยเสนอไปนะอย่าลืมนะ
อืม ค่ะ
เราต้องถามความต้องการที่แท้จริงของเขาก่อน อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะถ้าเราพูดซ้ายเขาจะไปขวา
ค่ะ
เราพูดขวาแล้วเขาจะไปซ้ายเสมอเสมอ
อืม
นี่เป็นลูกค้ากลุ่มที่เรียกว่าเรื่องเยอะ
อืม
เคยเจอไหมฮะ
ต้องดักไว้เลยว่าต้องการแท้จริงยังไง
ถูกต้องดักไว้เลยแล้วก็หยุดเขาที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีอะไรไหมครับคุณแตงกวาแค่นี้ใช่ไหมครับสิ่งที่คุณแตงกวาต้องการห้าข้อนี้ใช่ไหมครับแค่นี้ใช่ไหมครับไม่มีนะฮะถ้าคุณแตงกวาใช่อ่าใช่เสร็จเรา
อ่า ค่ะ อืม
แต่ถ้าบอกเออยังยังเลยนะแตงกวาว่าอยากจะได้นู่นนี่อ้าวโอเคอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมนะ
อืม ถูกค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งคือลูกค้าเรื่องเยอะ ลูกค้ากลุ่มที่สองเป็นคนขี้สงสัย
ค่ะ
คนนี้เป็นคนที่ขี้สงสัยไม่มั่นใจ เป็นคนขี้กลัว เขาสงสัยไม่ผิดนะเออมันมัน รับประกันจะจะ cover ไหมอ่ะแล้วพอดีพี่อยู่ไกลมากเลยอ่ะแล้วน้องเวลาส่งของน้องจะไปส่งให้พี่ไหมอ่ะแล้วน้องส่งแล้วน้องจะติดตั้งไหมอ่ะแล้วติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเกิดว่าของมันเสียแล้วพี่จะทำยังไงโอ้นี่ไม่มั่นใจขี้กลัว
อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเยอะนะแต่ขี้กลัว
ค่ะ อืม
เพราะในสำคัญที่สุดคือเราต้องทำไงเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขา วิธีการสร้างความมั่นใจทำไงคนเราจะมั่นใจคือไงให้เรามี
ค่ะ
reference
อ่า
อ่า reference ก็คือนี่เลยนะพิธีกรเนี่ยชื่อคุณแตงก็ยังใช้
อ่า ยกตัวอย่างขึ้นมา
อ่า ถูกไหมนะเขาก็จะเกิดความมั่นใจเพื่อนพี่ก็ยังใช้นะเพื่อนคุณลูกค้าก็ยังใช้เห็นไหมนะมีหนังสืออ้างอิงนี่ได้รับมาตรฐานความมั่นใจก็จะเกิดเกิดเพิ่มมากขึ้น
อ่าค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับประเภทที่สามเป็นลูกค้าประเภทอารมณ์ไม่ดี
เออ อันนี้ยากนะอาจารย์
ฉุนเฉียวมาถึงว่าเอ๊ะมาถึงก็ถอนหายใจมาถึงก็ตบโต๊ะมาถึงก็นะอันนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ อืม
แต่คำถามคือข้อจริงหรือเปล่าวะ
อืม
หรือเขาดราม่า
อืม เขาแกล้งหรือเปล่า
ใช่ไงเขาแกล้งเป็นข้อที่จริงไหมว่าเขาอารมณ์ไม่ดีคำถามตั้งโจทย์ก่อนว่าคนเรามันจะโกรธอะไรกันพร่ำเพรื่อเราเพิ่งมาเจอกันเนี่ยสมมติผมเพิ่งมาเจอคุณแตงแล้วคุณแตงมาอืมอาจารย์ทำไมอืม
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณแตงจะมาโกรธเราอะไรอ่ะ
ค่ะ
เราเขาเขาจะหา
อืม
คนเราจะมาโกรธพร่ำเพรื่อได้ยังไงนะนางก็ตั้งก่อนนะทำไมเขาถึงอารมณ์ไม่ดีนะสุดท้ายใช้สงบสยบความเคลื่อนไหวถ้าเรานิ่งๆเสียนะเขาก็จะรู้ตัวเขาเองว่าเออเขาจะโกรธไปเพื่อถูกไหมเราก็นิ่ง
อืม ค่ะ อืมอันนี้ใช้ได้ทุกกรณีเลยค่ะอาจารย์
ๆอันนี้ใช้เรื่องครอบครัวได้ด้วยนะ
จะอยู่อ๋อ ค่ะ
<laughs> ใช้ใช้เรื่องครอบครัวด้วยเจรจาต่อ
ไม่ต้องเถียงต่ออะไรอย่างงี้
ไม่ต้องเถียงต่อคือคนหนึ่งพูดนะเราก็จะเงียบไว้ถูกไหมถูกนะถ้าผู้หญิงพูดผู้ชายก็เงียบไว้ผู้ชายพูดก็ผู้หญิงเงียบไว้นะลูกพูดเราก็เงียบเงียบไว้อย่าไปทะเลาะด้วยนะการทำงานในเหมือนกันในองค์กรเหมือนกันถ้าเจ้านายเราเป็นไงอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดเข้ามาปุ๊บนะอาจจะไปประชุมกับลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึกไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราเป็นลูกน้องเราก็เงียบเงียบไว้ลูกน้องบางทีนะออกไปไซต์งานเนาะข้างนอกนะกลับมาก็ร้อนนะลูกน้องก็เหนื่อยเป็นนะบางทีหัวหน้าถามไปไหนมาไปหาลูกค้า
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยเราก็เงียบๆไว้ไม่ไม่มีอะไรหรอกนะอย่าไปคิดว่าลูกน้องเขาจะดื้อเดี๋ยวเราไปดุมันก็เรื่องเรื่องราวใหญ่โตเนาะเพราะฉะนั้นในอารมณ์ไม่ดีก็สงบสยบความเคลื่อนไหวลูกค้าบางคนชอบท้าทายอันนี้อันนี้ก็เยอะนะชอบลองของเออผมว่าไม่จริงนะคุณว่าไม่จริงหรอกผมเคยเจอแบบนี้อ่ะไม่จริงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ลูกค้าคนนี้ไม่ใช่เรื่องเยอะนะแต่แกชอบท้าทาย
ค่ะ อืม
คือถ้าเราบอกซ้ายแกจะบอกขวาทันทีเพราะอะไรเพราะแกชอบท้าทายแกจะชอบว่าพิสูจน์ได้ไหมอ่าจริงหรือเปล่าที่คุณพูดอ่ะคุณเป็นคนขายอ่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คุณขายคุณก็คุณก็พูดของคุณดีสิแล้วผมจำเป็นต้องเชื่อไหมอ่าเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดคือคนที่เจรจาต่อรองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
อ่า ค่ะ
นะวิธีการพิสูจน์คือสาธิตเลย
อืม
อ่านะถ้าเป็นรถยนต์ก็ test drive ทดลองขับเลยอ่ะพี่ๆไปทดลองขับเลย
ค่ะ อืม
นะถ้าเป็นสินค้าบางตัวก็ให้เขาทดลองด้วยตัวเขาเองเมื่อเขาเห็นปุ๊บเขาจะได้เชื่อว่าสิ่งที่เราทำได้และเป็นจริง
ค่ะ อืม
ประเภทสุดท้ายประเภทนี้ก็สนุกดีนะประเภทรู้เยอะ
ค่ะ อืม
แกรู้ไปหมด
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเรายกอะไรมาปุ๊บนะแกก็โอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็รู้อันนี้เอาเอารู้รู้มันมีหลักสูตรหนึ่งตลกมากเลยเป็นหลักสูตรที่อาจารย์เพิ่งเปิดไม่นานนี้เอง
ค่ะ
หลักสูตรชื่อว่า storytelling
อ่า น่าสนใจ
อ่าการเล่าเรื่องเรื่องการเล่าเรื่องเพื่อปิดการขายเป็นหลักสูตรใหม่มากเลยพอดีอาจารย์ไปเรียนจากอเมริกามาเนาะไปเรียนจากอเมริกาแล้วก็เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
storytelling สำหรับการปิดการขายสำหรับการ boost sale สำหรับเพิ่มยอดขาย
ค่ะ อืม
ไปเรียนมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอาจารย์ก็โพสต์เลยก็จะมีคนมาโพสต์ตามเนาะเออเนี่ยใช้เป็นประจำใช้อยู่ทุกวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยรู้เยอะคือขนาดเราเพิ่งมาเรียนมาขนาดเราอยู่ในวงการ
<laughs> อืม
นะยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
เราเรายังรู้สึกว่าเอ้ยเราไปเรียนมาถึงอ้าปากค้างโอ้โอ้ฝรั่งมันคิดแบบนี้เนาะเออทำไมมันถึง
อืม
boost sale ได้ทำไมมันถึงปิดการขายได้ทำไมมันถึงขายได้ยอดเยอะๆเออมันทำได้ดีเรายังตื่นเต้นกับหลักสูตรนี้เลยแล้วเราก็เลยเอามาสอนเอามาสอนเสร็จปุ๊บเราโพสต์ปุ๊บเออเนี่ยก็รู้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 ตกลงรู้เยอะเพราะในวิธีการรู้เยอะก็คือเป็นไงสุดท้ายก็คือเป็นไงพวกนี้จะชอบคนที่แบบเป็นไงอวยอ่ะอวยอ่ะคือแบบชื่นชมอ่ะโอ้โหสุดยอดมากคุณแตงรู้โอ้จริงโอ้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมชื่นชม ค่ะ เออ
ไปกับเขาเลยแล้วก็ให้เขาเอาไหนไหนรู้อะไรบ้างให้เขาเล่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 าอย่าลืมนะเราฟังเราจะได้เปรียบ
ค่ะ อา ค่ะ
ให้เขาพูดมาเยอะๆแล้วเราจะรู้เลยว่าเขารู้จริงหรือไม่
อืม อา
แล้วจุดที่เขารู้ไม่จริงเราแก้เมื่อเราแก้เขาเสร็จปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเขารู้ไม่จริง
อืม
แล้วเขาจะฟังเรา
ค่ะ คนยากๆนี่มี ห้า ประเภทนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็มีทางแก้ให้หมดเลย น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
สนุกดี
น่าสนุกดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดู เอ๊ะ ต้องสำรวจตัวเองว่า เอ๊ะ เราเยอะแบบไหนหรือเปล่าด้วยนะคะ และอย่างนี้ค่ะอาจารย์ ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่ามีจุดอ่อน ถ้าเกิดว่าเรารู้จุดอ่อนของเขา เราก็สามารถที่จะโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้อย่างง่ายๆเลย จุดอ่อนที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
จุดอ่อนของคนนี่มีหลายข้อข้อที่หนึ่งที่เห็นเนี่ยคนจะผิดข้อซ้ำๆซ้ำๆอ่ะผมถามก่อนว่าคุณแตงว่านิสัยคนเปลี่ยนได้ไหม
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ เยยากนะคะ
อ่ะตกลงได้หรือไม่ได้
แต่ว่าได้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 ค่ะ
ตกลงได้ไม่ได้เดิมพันไหม
<laughs> เปลี่ยนได้ค่ะแต่ต้องพยายามหน่อยเปลี่ยนไม่ได้เหรอคะอืม
อ่ะ อาจารย์ตอบว่าเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้นิสัยเปลี่ยนไม่ได้อ่ะผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
คุณแตงเราไปถามเพื่อนๆนะใครก็แล้วแต่เพื่อนเรานะที่ขี้งอน
ค่ะ
ไปถามเฮ้ยเธอเธอเธอเพิ่งขี้งอนเมื่อวานหรือเธอขี้งอนตั้งแต่เด็กๆเพื่อนจะตอบว่า
อืม ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆอาจารย์เป็นคนพูดเร็วแบบนี้
อืม ค่ะ
active แบบนี้ไม่ได้เพิ่งมาออกรายการแล้วจะ active นะฮะชีวิตจริงเวลาสอนก็ active แบบนี้สนุกสนาน
ค่ะ อ่า
นะคุยครื้นเครงเฮฮาแล้วก็ตรงประเด็นอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเพราะในนิสัยคนเปลี่ยนยากมากเปลี่ยนยากมากคือแก่นแท้ของนิสัยอาจจะเปลี่ยนยากแต่ว่ามันผิวๆก็จะคือเนื่องจากอายุเริ่มเยอะแล้วก็งอนน้อยลงแต่ลึกๆก็ยังงอนอยู่สังเกตนะคุณพ่อคุณแม่บางคนนะคุณแม่นะขี้งอนนะขี้งอนตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะสาวๆก็งอนแต่โตขึ้นมาอยู่กับลูกก็ยังงอนลูกนะแต่แกก็เก็บความรู้สึกหน่อยแต่ลึกๆแกงอนนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อ่า อ่า อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
อ่านั่นแหละนิสัยเปลี่ยนยากเพราะในนี้คือจุดอ่อนเลยถ้าเรารู้ว่าเขาเคยเป็นอย่างไรให้เราตีที่จุดนั้น
ค่ะ อืม
นะอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นนะถ้าเขาเคยทำแบบนี้ผิด
ค่ะ
เขาจะกลัว
อืม
เราก็ตีที่จุดนั้น
ค่ะ
สมมุติว่าสมมุติว่าคุณแตงเคยใช้เครื่องสำอางซื้อลิปสติกแล้วปรากฏว่าผิดหวังอ่ะ
ค่ะ อืม ไม่ดีเลย
มันไม่โอ้โหมัน
แพ้ อ่ะสมมติแพ้ค่ะ
มันแพ้หรือว่ามันมันไม่คุ้มค่าหรือว่าลิปสติกมันใช้แล้วหมดอายุได้ได้เร็วกว่ากำหนดสิ่งที่เราต้องทำยังไงนี่ไงสิ่งที่คุณเคยเจอมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเคยเจอมาแบบนี้เห็นไหมคุณแตงโอ้ยรู้ได้ไงอ่ะมันก็จะตรงใจเราเพราะเองเวลาเราเสนอสิ่งใหม่ไปซึ่งไปกบกบปัญหาเดิมของเขาเขาจะฟังเราทันที
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมเข้าใจความหมายสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เราแพ้สมมุติถ้าอาจารย์ขายลิปสติกอาจารย์บอกเนี่ยปัญหาของการใช้ลิปสติกมันแพ้เพราะเกิดหนึ่ง สอง สามสี่
อืม
ห้าคุณแตงจะรู้สึกไงเออจริงเนาะจริงนะเออจริงนะเพราะฉะนั้นอาจารย์มีทางแก้วิธีการแก้ก็คือลิปสติกของอาจารย์เป็นตัวนี้เลยตัวนี้มันดีกว่าเพราะอะไรหนึ่งสอง
เออใช่อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สาม สี่ ห้ามันจะแก้ตรงนี้
ค่ะ
คุณแตงจะรู้สึกไง
รู้สึกว่า เออ รู้ลึกรู้จริงดีค่ะ
รู้จริงแล้วก็อยากจะซื้อใช่ไหม
อยากจะซื้อ
เนี่ยเพราะในจุดอ่อนของคนก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะผิดซ้ำๆผิดซ้ำๆผิดซ้ำๆแล้วถ้าเรารู้ว่าเขาผิดอะไรซ้ำๆแล้วเราแก้เกมตรงนั้นโอกาสเราชนะ
อืม ค่ะ
มากมาย
อืม แบบนี้เราก็ต้องทำการบ้านสิคะอาจารย์
มากมากการเจรจาต่อรอง
อ่ะแล้วเรามีขั้นตอนยังไง
อันนี้อาจารย์เพิ่งโพสต์ไปในหน้าเฟซนะบอกว่าสิบเอ็ดเอ่อ
ค่ะ
สิบ เอ็ด สิ่งที่ทำให้เจรจาต่อรองไม่แพ้หนึ่งในนั้นก็คือไม่รู้จักการเตรียมตัว
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราแพ้ก็คือเราไม่รู้จักการเตรียมตัว เพราะในการเจรจาต่อรองทุกครั้งต้องเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะ
ทำการบ้านให้รู้ว่าคนที่เราเจรจาต่อรองอ่ะข้อหนึ่งนะง่ายๆเลยนะผู้หญิงผู้ชายก่อน
ค่ะ อ่า
อ่าข้อหนึ่งนะผู้หญิงผู้ชายก่อน
ค่ะ
ข้อที่สองตำแหน่งอะไรก่อนเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่าง
อืม
เมื่อเราเข้าใจและเข้าถึงเขา เราก็จะเตรียมเนื้อหา สมมติเราคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเราคุยผู้ใหญ่ ประเด็นของผู้ใหญ่ชอบคุยเรื่องอะไร สั้นๆห้วนๆกระชับ
สุขภาพ ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ได้ผลลัพธ์เลยไม่ต้องมาร่ายยาว
อืม
โอ้สินค้าผมมันดีอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้เขาไม่ฟัง
ค่ะ
เอาเป็นว่านะสิ่งที่เขาซื้อเราแล้วเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เขาซื้อ
ค่ะ
นะก็คือสั้นๆกระชับกระชับ เพราะว่าผู้ใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลามานั่งคุยกับเราโอเอเนี่ยเพราะเองต้องทำการบ้านก่อน
อืม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีขั้นตอนในการเตรียมการบ้านไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้าง
อย่างแรกคือรู้ก่อนว่าเราจะไปเจรจาต่อรองกับใคร
อืม
รู้เขารู้เราก่อนให้ให้เรารู้ก่อน
รู้เขารู้เรา
ข้อที่สองให้กำหนดวัตถุประสงค์ก่อน
ค่ะ
เคยเคยเจอแบบนี้ไหมเคยเจอแบบนี้ไหมสมมตินะสมมติว่า เราไปซื้อน้ำส้ม
ค่ะ
สามขวดหนึ่งร้อยบาท
อืม
คุณแตงจะต่อรองเท่าไหร่สี่ขวดร้อย
อ่าสี่ขวดร้อย
อ่าอีกขวดหนึ่งเอาไปทำไม
เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน
สุดท้ายก็คือเอาไปให้เพื่อน
เอาไว้ให้เพื่อน
เมื่อเอาไปให้เพื่อนทานใช่ไหมเพราะกินเยอะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะฮะโอเคฮะก็ไปให้เพื่อนทานนะฮะตกลงแล้วคุณแตงได้กี่ขวด
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม สาม
สามขวด
ค่ะ
ร้อยเท่าเดิม
อืม
มีค่าเท่าเดิมไหมฮะงงไหมฮะตามทันเนาะ
ค่ะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ค่ะ
เราซื้อน้ำส้ม
เราซื้อสามสามขวด
สามขวดหนึ่งร้อยบาทเราก็ไปเจอแม่ค้าเราก็เลยตอบแม่ค้าว่าสี่ขวดร้อยไหมแม่ค้าก็โอเคสี่ขวดร้อยให้เราไป
ร้อยบาท ค่ะ อ่า
คำถามคือเราได้อีกขวดหนึ่งมาเพื่อ
ให้เพื่อน
มันไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
ตกลงแล้ว
ไม่มีประโยชน์กับเรา
ตกลงแล้วดิวดิวก็ยังเท่าเดิมก็คือสามขวดหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
มันเองเราต่อรองกับไม่ต่อรองเราก็ได้เท่าเดิม
อ่า
ถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะ
คือคือเราก็ได้เท่าเดิมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเอาพุตหรือว่าผลลัพธ์เราก็ได้สามขวดหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมอีกขวดหนึ่งเราได้ไหมเราเหมือนจะได้แต่เราไม่ได้
อ่าถูก ค่ะ ถูก ได้อ่าใช่
เราเหมือนจะได้แต่เราไม่ได้เพราะไอ้ขวดนี้เราไปให้เพื่อน
ค่ะ
ซึ่งเพื่อนจะเป็นบุญคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม ใช่
ถูกไหมสรุปแล้วเราก็ได้สามขวดร้อยอ่าเนี่ยเพราะเอง
ค่ะ แต่แม่ค้าจะเสียเปรียบ
แม่ค้าเสียเปรียบไม่อย่าไม่เราไม่ต้องสนใจเขาแต่เขาอาจจะไม่เสียเปรียบก็ได้นะแต่เราไม่ได้ต่อรองเขามาต้องนาน
อืม ค่ะ อืม
เข้าใจไหมแต่เราอ่ะสุดท้ายแล้วเราจะต่อรองเพื่ออะไรถ้าเกิดว่าแม่ค้าไม่ให้แล้วแม่ค้าก็จะทะเลาะกับเรา
ค่ะ อืม
ตกลงเราได้ตามวัตถุประสงค์ไหมเราไม่ได้นะเพราะสุดท้ายเราก็คือได้สามขวดร้อย
ค่ะ
ตรงนี้คือวัตถุประสงค์ที่มันไม่ชัดเจนคนหลายคนต่อรองฮะต่อรองเพื่อเพราะอะไรเพราะต้องการเอาชนะ
อืม อ่าต้องการเอาชนะ
ประเด็นเนี่ยคือต้องการเอาชนะว่าโอ้ยเราได้สี่ขวดร้อยเราไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยแกแกแกเราต่อรองเราได้สี่ขวดร้อยนุ้ยเราแบบโอ้โหสุดยอดมาเอ้ยแล้วอีกขวดทำไมเอาไปให้เพื่อนตกลงแกก็กินสามขวด
อืม ค่ะ อืม ใช่
แล้วอย่างนี้ต่อรองไปเพื่อ
อืม แต่ส่วนใหญ่คนจะนิสัยแบบนี้อ่า
ก็นี่ไง ก็เลยทำให้เป็นปัญหาของการเจรจาต่อรองว่าทำให้เราเนี่ยถ้าวัตถุประสงค์ไม่ชัดเนี่ย
ค่ะ
เราต่อรองเพราะทิฐิ เขาบอกว่าบางครั้งให้เอากุ้งฝอยตกปลากระพงรู้จักไหมบางครั้งเราต้องเป็นไงเอาชิ้นเล็กๆมาล่อให้เขาเขาอาจแม่ค้าอาจจะเป็นไงยอมเสียขวดหนึ่งเพื่อจะคราวหน้าถ้าเกิดว่าคุณแตงมีงานเลี้ยงที่ที่บริษัทนะก็มาร้านป้านะ
อืม ค่ะ อืม อ่า
วันนี้ป้าลดให้นะให้เป็นสี่ขวดร้อยแล้วก็ต่อไปถ้าเกิดมีงานซื้อสัก สองพัน ขวดสองร้อยขวดเนี่ยก็มาซื้อร้านป้านะอ่าเนี่ยกุ้งฝอยตกปลากระพงเขายอมเสียแค่ขวดเดียวเพื่องานใหญ่ก็ได้
อื ม ค่ะ อืม
นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดก็คือว่า นะเตรียมตัวเตรียมให้รู้ก่อนว่าเจรจาต่อรองใครอันที่สองคือ
ค่ะ รู้วัตถุประสงค์ค่ะ
กำหนดวัตถุประสงค์ก่อน อันที่สามคือ ถามก่อนว่าถ้าเราไม่ได้ชิ้นนี้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถ้าแม่ค้าบอกว่าคุณแตงน้ำส้มไม่ได้หรอกสามขวดร้อยจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณแตงก็ไม่เกิด
ก็ไม่เกิดใช่
พลังในการเจรจาต่อรองก็จะ ลดน้อยทันทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณแตงต้องการที่จะเอาอีกขวดหนึ่งเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
ค่ะ
สำคัญแล้วสิถ้าไม่ได้เป็นไง
อ่า
ไม่ได้แล้วฉันต้องเอาให้ได้อ่านี่ไง
ก็อืม จะเคืองไหมคะ
ต้องเคืองแม่ค้าเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนว่าถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่ต่อรองเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับกับชีวิตเราไหม
อ่า อืม
ถ้ามีผลกระทบนะครับเราต้องทำให้ได้เดี๋ยวต้องหาวิธีมาใส่ ถ้าไม่มีผลกระทบแสดงว่าพลังในการเจรจาต่อรองเราเป็นไงน้อยลงทันที
อืม
น้อยลงทันทีเพราะอะไรเพราะเรามีความสุขมันไม่สำคัญแล้วก็ต่อรองสนุกสนุกทิฐิอะทิฐิ นะต่อรองเอาเอามันมันสนุกสนุกไม่ได้อะไรขึ้นมานะ
ค่ะ
ทำนองเดียวกันให้เราคาดการณ์ว่าคู่เจรจาต่อรองเขาต้องการอะไร
อืม
ว่าอาจารย์ต่อรองคุณแตงก็ต้องเดาละ
ค่ะ
เออคุณแตงต้องการอะไรนะเดา
อืม
เดาผิดเดาถูกไม่เป็นไรเดาผิดแต่เดาไว้ก่อนอ๋อคุณแตงต้องการแบบนี้นะนะนี่ก็คือการคาดการณ์
ค่ะ อืม
นะสามข้อนะสามข้อสามข้อหรือสี่ข้อข้อหนึ่งคือเตรียมตัว
สาม เตรียมตัว
ว่าคนเจรจาต่อรองคือใครอันที่สองกำหนดวัตถุประสงค์อันที่สามคือถามตัวเองก่อนว่าถ้าไม่ได้แล้วเป็นไง
ใคร อืม
อันที่สี่ถามเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร
อืม
อ่ะสี่ข้อหลัก